สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการใช้งาน Samsung Galaxy Tab S6 Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tab S6 เวอร์ชัน Original Tab S6 Lite หรือแม้แต่ Tab S6 Wi-Fi นะครับ รวมถึง Tab S7 Series หรืออาจจะเป็น Tab S Series เก่าๆ ที่สามารถใช้ Write-on PDF แล้วก็แอป Samsung Notes ได้นะครับ คือมีผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งถามผมมานะครับว่าเขาจดโน้ตบนไฟล์ PDF เนี่ยด้วยแอปที่ชื่อว่า Write-on PDF แอป Write-on PDF เนี่ยเป็นแอปที่มีติดมาให้ในเครื่องตระกูล Samsung Galaxy Tab S อยู่แล้วนะครับ พอเราซื้อมาปุ๊บ เรา Start up เครื่องแอปตัวนี้ก็จะมีให้ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลด คราวนี้ผู้ชมท่านเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะ insert รูปภาพนะครับ ลงบนไฟล์ PDF ที่กำลังจดโน้ตเนี่ยด้วยแอป Write-on PDF เขาถามผมมาว่าสามารถที่จะทำได้หรือไม่นะครับ ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูในคลิปนี้ว่าได้หรือไม่ได้ แล้วถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย ผมมีเทคนิคอะไรที่จะมาแนะนำในคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน ผมจะเปิดไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ PDF ชื่อว่า forium.pdf นะครับ ก็เอา S Pen ไปแท็บที่ไฟล์ปุ๊บ พอแท็บปุ๊บก็จะขึ้นคำว่า Open with ขึ้นมานะครับ ให้ไปเลือกที่ Write-on PDF แบบนี้แล้วก็ just one นะครับ ตอนนี้เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้ว ในการ edit หรือจดโน้ตลงบนไฟล์ PDF นะครับ ให้เอา S Pen ไปเลือกที่ edit พอเลือกขึ้นมาปุ๊บ เขาจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ เขาจะบอกว่าไม่สามารถที่จะ edit ไฟล์นี้ได้นะครับ ในการที่จะ edit ไฟล์นี้ได้เนี่ย เราต้อง copy ไฟล์นี้นะครับ ลงไปใน storage ของอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกว่า copy พอเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีเครื่องมือขึ้นมาทางด้านขอบซ้ายบนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถจะจดโน้ตได้เลย ผมก็ไปเลือกที่ปากกาตรงนี้นะครับ ก็ลองเขียนนะครับโน้ต เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ผมจะไม่สอนวิธีการใช้งานแอป Write-on PDF นะครับ จดโน้ตนะครับ เราสามารถจะใช้ยางลบๆได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นรูปตัว T ตัวนี้คือ text นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ตัวอักษรลงบนไฟล์ PDF ได้ แล้วก็ใช้ S Pen move ไปส่วนไหนของไฟล์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เป็น undo แค่นั้นเองนะครับ คราวนี้มาดูว่ามี เครื่องมือสำหรับ Insert รูปภาพไหม ไม่มีนะครับ ลองดูดีๆนะครับ มีแค่จดด้วยปากกายางลบนะครับ แล้วก็ใส่ตัวอักษร แล้วก็ไม่มีเลย มีแต่คำสั่ง save แค่นี้เองอยู่มุมขวาบนนะครับ สรุปว่าเราไม่สามารถที่จะ insert รูปภาพลงไปในไฟล์ PDF ด้วยแอป Write-on PDF ได้นะครับ ตอนนี้ผม save เรียบร้อยแล้ว พอ save ปุ๊บเนี่ยนะครับ ไฟล์จะไปอยู่ที่ไหน ไฟล์จะไปอยู่ที่ internal storage นะครับจำไว้เลยนะครับ แล้วไปที่โฟลเดอร์ Write-on PDF เห็นไหมครับ นี่เปิดด้วย Write-on PDF นี่นะครับ คือผมจดโน้ตแล้วไฟล์จะ move ไปอยู่ที่โฟลเดอร์ Write-on PDF ครับ คราวนี้หากต้องการจะ insert รูปภาพทำอย่างไรนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าแอป Samsung Notes เนี่ยเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี่นะครับเขามีฟังก์ชันที่จะสามารถ import PDF เข้ามาจดในแอป Samsung Notes ได้นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในแอป Samsung Notes แล้ว ให้สังเกตมุมขวาบนนะครับ พอเอา S Pen ไปจิ้มที่ไอคอนตัวนี้นะครับ จะขึ้นคำว่า import PDF ก็ให้เข้าไปเลือก ไปที่ internal storage เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ Write-on PDF เลือกโฟเลียมที่ผมจดเมื่อกี้ไว้นะครับ แล้วก็ done ตอนนี้ไฟล์ PDF ถูก import เข้ามาในแอป Samsung Notes เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้พอ insert เข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะทำอะไรก็ตามนะครับ ทุกอย่างเนี่ยได้เหมือนกับที่เราจดโน้ตด้วยแอป Samsung Notes เลยนะครับ ผมจะพูดถึงการ insert รูปภาพ จะมีเครื่องหมายเป็นรูปเหมือนกับคลิปนี้นะครับ เอา S Pen ไปจ่อก็จะขึ้นคำว่า insert ก็เข้าไปเลือกที่ insert อย่างนี้เห็นไหมครับ มีคำว่า image เลือก image เลือก gallery ผมจะเลือกรูปนี้นะครับ background เลือกปุ๊บ แล้วก็ done นะครับ ตอนนี้รูป background เนี่ยมาขึ้นบนไฟล์ PDF แล้วนะครับ ผมก็ใช้ S Pen เนี่ย move บนไปส่วนไหนบนหน้าที่ผมจดโน้ตได้หมดเลยนะครับ สมมติว่าผมจะ move มาไว้ตรงนี้ ก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เลือกคำว่า save as file ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น PDF ไฟล์ Save ลงในโฟลเดอร์ Write-on PDF หรืออาจจะเป็นโฟลเดอร์อื่นที่ผู้ใช้ต้องการก็ได้นะครับ ก็ done ปึ๊บ ตั้งชื่อ Save นะครับปุ๊บ ไปที่ File Manager อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ไฟล์ที่ผม Save เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ละ มาเปิดขึ้นมาดูนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ PDF ที่ผม insert รูปภาพลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ จะเห็นนะครับว่าวิธีการไม่ยากเลยนะครับ ในการ insert รูปภาพลงบนไฟล์ PDF ก็ใช้วิธีตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์มีคำถาม สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบในภายหลัง สุดท้ายนะครับสำคัญมากๆเลย อย่าลืม Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ